เอาเลย กิ๋นข้าวกับหยังครับวันนี้
โอ้ วันนี้เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือผักดองครับ
อันเลย วันนี้มี option เนาะ
วันนี้มี option เพิ่ม
แล้ววันนั้นยังบ่มีก่อนน้ำพริกครับ บ่ได้ซื้อผักดอง
วันนั้นเอาเงินไปใส่สัจจะหมู่บ้านเหียก่อน
อ๋อ ใส่
เหลือมาน่ะ
ใส่เงินกลุ่มสัจจะหมู่บ้าน ครับ เลยเหลือมาอันเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวนี้ใส่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ใส่เรียบร้อยแล้วครับ
ใส่กระดอกอะ
ใส่ตึงต้นตึงดอก
อ๋อ นึกว่าใส่กระดอก
ใส่ตึงต้นตึงดอก
โอ้ อาหารเปิ้นเนาะ
เปิดพอแล้ว
บ่ใจ้ธรรมดาเห็นไหมนี่
โอ้
ดู เออ สุดยอด สุดยอด
อย่างนั้นหั่น ในถ้วยหั่น
ของปี้หนานซื้อก๋วยเตี๋ยวมาแต่บ่มีเครื่องปรุง
โอ้ อันเอานี่ค่ะ ใส่ตวยกั๋นก็ได้นี่
อ๋อ เอาปรุงปรุงมา เนี่ย ใส่ อันนี้ใส่นี่เนาะ
ใส่นี่เลยก็ได้ เอา
มันปรุงได้ปะสูตรนี่
ปรุงได้กา
อ๋อ แต่ก่อนตั๋วเนาะ ไปทำงานออสเตรเลียก่อนเนี่ยเอี้ย
โอ้ เนี่ยอี้เลยครับ โอ้โห น้ำพริกตาแดงนี่เอาส่งลูกบ้านเฮาไป
ขายดิบขายดีแหละ
ครับ
อ๋อ เอาน้ำพริกตาแดงปรุงก็ได้เนาะ ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวกั๋นนะเนาะ หั่น
หั่น นี่
พอยังน้ำตกนี่หว่า
นี่ นี่
หั่น อ้าว โอเค ขอบคุณหลายๆ
นี่
อ่ะ แกะตอกเลย ว่าตอกลิ้ว
ลิ้วตอกเอากั๋นเนาะ
ลิ้วตอกยังแน่นเนาะ
5 บาทครับนี่
นี่ 5 บาท
ครับ ลูกได้จังหลายครับนี่
อ๋อ แล้ววันนี้แค่น้อยมีผักเก็มกะหลาหน่อยนะ
นี่เนาะ เดี๋ยวลองห่อแล้วผักเก็มไปล้ำล้ำ เอามาครับ ขอมีมือแดงอีกเส้นเขย
<laughs> ป๊าดโธ่ เดี๋ยวนี้งนนักนมเพชรนะกด
เผ็ดอดเอา เข้ามันหลาย
<laughs> โอ้ วันนี้มีผักเก็มครับวันนี้ แต่วันนั้นเอาเงินไปใส่เงินสัจจะหมู่บ้านเนาะ แล้วจะกู้มาแหมก่อครับ บ่กู้แล้วกะ
กู้อะ
อ๋อ
เป๋นตุ๊กแล้วเก่า
อะไร
จู้มันกำแล้วครับนี่
ยังล้ำเลยแหละ
เนาะ
เออ ไป ไป กิ๋นข้าวครับผม พี่น้อง แล้วสวนมะโจกไปถึงไหนละ ขุดหลุมแล้วกะ
เดี๋ยวก่ำลังหื้อเปิ้นเพาะกล้าอยู่
อ๋อ ครับ จะลงซาวกว่าไร่เนาะ ลงมะโจกเนาะ
ครับ ลงมะโจกซาวกว่าไร่เลยครับ
แล้วก็จะแกะใส่น้ำปู ศูนย์น้ำปู ครับ จี้เลย
เอาโซะน้ำปู แล้วก็เอาใส่ออมขึ้นห้างไปเลย
แพ็กกิ้ง